ทุกคน ผมกลับมาแล้ว ผมกลับมากับเวอร์ชันเก่า <laughs> ไอ้เหี้ย คือผมจะโหลดเวอร์ชันใหม่แหละ แต่ว่ามันไปเวอร์ชันเก่านะครับ ดูตังค์ผม เป็นไง ผมกลับมาโปรแล้ว เป็นไง กลับมาโปรแล้วเว้ย ถามว่าดีใจไหม ก็ ในใจลึกๆก็ดีใจนะ เพราะว่าเราจะได้เลือกรถตามใจชอบนะครับ โอเค เอ้ย เอารถคันไหนดีนะ คือมีตังค์เยอะทุกคน ตังค์เราเยอะแล้วไง เราซื้อคันไหนก็ได้อะ ดูดิ มีแต่คันสวยๆ เออ นี่ แต่ว่าผมจะเอาคันที่แบบดีๆ แล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ถ้ายาวเกินไปเนี่ยผมว่ามันขับยากอะ ส่วนตัวนะ ส่วนตัว ส่วนตัวผมว่ามันขับยากมาก เฮ้ย นี่ก็ ก็ ก็สวยนะ เดี๋ยวผมเอาคันนี้ดีกว่า นี่ คันนี้ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย อ่านว่าอะไรอะ ซานิดอะ ซานิดเอ <laughs> อะไรวะ อ่านว่า เอ้า ลืมซื้อ โอ้ย บ้าบอคอหอยพอก อะไรวะเนี่ย โห มีหลายรุ่นมากเลยครับทุกคน รุ่นเก่าๆ รุ่นใหม่ๆ รุ่นเดิมก็มีเยอะฮะ โอ้โห มีแต่คันสวยๆ บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย มันแบบรวมรถบัสระดับแบบสวยๆ ไว้เยอะๆ เลยนะฮะ ดูดิ เยอะจริงอะ โอเค งั้นเธอจะเอา ซื้อไป นี่ แบบนี้ เราซื้อได้แล้วครับ เราซื้อแล้ว ไปดูที่รถของเรา นี่ เป็นไง ก็ใช้ไปเลยสิครับทุกคน แม่งใช้แบบไม่แต่งเลยนะ <laughs> อ่ะดู เดี๋ยวผมจะแต่งภาพให้มันแบบต่ำๆหน่อย ไม่เอาแบบสูงเกินไปนะฮะ สูงเกินไปแล้วแบบภาพมันกระตุกไง <laughs> โอเค มา เล่น เยอะเกิน ทุกคนอาจจะเห็นช่องอื่น บางช่องอาจจะแบบของฝรั่งนะ เขาก็จะแบบถ่ายแบบเรียวๆเลย ไม่พูดไม่พูดเหมือนช่องผมนะครับ ช่องผมเนี่ย ไอ้เหี้ย แม่งลืมปรับเป็นพวงมาลัย <laughs> แป๊บๆทุกคน โอเคครับทุกคน <laughs> โอเค หลังจากที่เราไปปรับแต่งพวงมาลัยมันแล้วนะครับ คือผมชอบแบบพวงมาลัยมากกว่าไง เออ คือผมลืมด้วยไง ลืมว่าต้องปรับด้วยฮะ เพราะว่าเพิ่งโหลดมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะ แบบโหลดปุ๊บคือผมเข้าเกมเลยอะ เออ พอมาดูอีกทีแม่งเวอร์ชันเก่าฮะ ไอสัตว์เอ้ย กดเบรก เบรกไม่อยู่ด้วยฮะประเด็น อืมเจริญเถอะพ่อคุณ โอเคครับ ดูเพสเลเจอร์อาชีพแฟชั่นแม่ก็ <laughs> อะไรไม่รู้ เฮ้ยมันกดข้ามสคริปต์ไม่ได้หรอ ไม่เหมือนเวอร์ชันเก่าเลยวะ เนี่ยทุยไม่ไม่เหมือนเวอร์ชันใหม่เลยวะ ตามรถครับ ถอยรถกันทุกคน เราก็จะออกแนวสูงๆหน่อยนะไม่เหมือนคัน แรกที่เราขับนะครับ คันแรกมันจะแบบทรงต่ำๆหน่อยใช่ไหมเออ แต่ไอ้คันนี้มันทรงสูงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ ตีไปเลี้ยว เลี้ยวแบบไม่ดูนะครับ เลี้ยวไปเลย รถไม่มีอยู่แล้วแหละแถวเนี้ย มันแถวชนบทไง อืม ไฟเลี้ยวไม่ดับให้กูอีก โอ้โหโอ้โห <laughs> ไอ้นี่เป็ด มา ไฟเลี้ยวไม่ดับครับ มันไม่เหมือนเวอร์ชั่นใหม่อะไปโหลดเวอร์ชันใหม่ดีกว่าไหมเออ เดี๋ยว ลงคลิปนี้ไปต้องโหลดเวอร์ชันใหม่มาแล้วล่ะทุกคน ถ้าเวอร์ชันเก่าเนี่ยไม่แบบ ไม่ดีเท่าไหร่ไปเฉี่ยวชนก็ได้ บ้าบอจริงๆ เกมนี้มันผมว่ามันสมจริงสุดแล้วในการขับรถเนี่ย จริงๆนะ ผมว่ามันสมสมจริงสุดแล้วล่ะ คงไม่มีเกมไหนสมจริงเท่าเกมนี้แล้วแหละในมือถืออะ หรือมีวะ อาจจะมีแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ขับอะไรเหมือน รถคันนี้ไง เหมือนเหมือนเกมนี้ไง เออ เหมือนรถคันนี้ จริงๆก็ขับเหมือนกันหมดแหละรถ อยู่ที่ความเร็วมากกว่านะ เลี้ยวเข้าไปครับ อืม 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 เลี้ยวเข้ามาเฉยๆครับไม่ได้ทำอะไร <laughs> เลี้ยวเข้ามาเฉยๆไม่ได้ทำอะไร เออ เลี้ยวไปทำอะไรดูน้ำมันดิ น้ำมันเต็มถังเลยเนี่ย ไปไปไป ทุกวันนี้ก็เซ็งนะครับ ยอดวิวไม่ขึ้นเลย อยู่ที่สิบสี่คนถามว่า ผมน้อยใจไหม ก็ไม่น้อยใจนะ เพราะว่าช่องเรามันก็แค่แบบช่องเล็กๆอะทุกคน มันเพิ่งจะห้าร้อยซับเองอะ เออ ถ้าไปหกร้อยซับเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะ ตอนนี้ห้าร้อยซับผมก็แบบ เออ ดีใจ ดีใจครับ บางคนเขาแบบทำคลิปเกี่ยวกับเกมที่แบบมันฮอตๆใช่ไหม แต่ผมแบบไม่ค่อยทำไง เออ แต่ว่าก็มี ก็มีบ้างที่ทำนะ อย่างเช่น Free Fire อะไรพวกเนี้ย ผมก็ลงนะ ลงไปแล้วคนเงียบกริบเลย <laughs> เงียบมากเลย ใช่ ผมก็เลยแบบให้เพื่อนแบบมาดูช่วยนะครับ เพื่อปั๊มวิวนะ อย่างน้อยให้ได้สักสิบวิวผมก็ดีใจแล้วครับทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนดังอะไรมากนะครับ มาทำคลิปแบบนี้มันก็ต้องแบบ ค่อยๆทำไปนะ เอ่อ ปวด ถ้าไม่อยากบอกทุกคนเลยผมปวดเยี่ยว <laughs> ไม่อยากบอกทุกคนเลย เฮ้ย เร็วๆสิเว้ย เดี๋ยวผมจะขี่ด้วยความเร็วฮะ ความเร็วแบบเร็วจัดๆเลยอะ รถเร็วสุดอยู่ที่ร้อยยี่สิบ เนี่ยชนอีกแล้ว โอ้โอ้ตายหาแล้วกู ไปครับ ความเร็วร้อยยี่สิบ ดูสิว่ามันจะบรรเลงมันไลขนาดไหนฮะ ตอนนี้เก้าสิบแล้ว จะรอแล้วครับ คือในเกมนะมันขี่ได้มันไม่เป็นไรอยู่แล้วทุกคน เพราะว่าในเกมไง แต่ว่าในชีวิตจริงไม่แนะนำนะฮะ ได้ไปขึ้นสวรรค์หรือมันก็ตก ก็ตกนรกก่อนนะครับ ก่อนที่จะจะได้ไปเที่ยวนะ <laughs> บางคนเนี่ย แบบรีบร้อนมากอยากไปเที่ยว ขี่รถแม่งไปเลยร้อยกว่า พอไปถึงอีกทีแม่งอยู่ อยู่ใต้อยู่ในโรงฮะ <laughs> ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะ เพราะว่าผมเป็นคนพูดแบบไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ส่วนตัว ส่วนตัวเป็นคนเงียบๆด้วยแหละ แต่ว่าพอมาทำคลิปเนี่ยเราก็แบบ นั่นแหละ อืม เหมือนผมพูดในคลิปหลายๆคลิปว่าอยากให้ทุกคนสนุกกับมันนะครับ ดูดิ ดูดิ เกือบเลี้ยว เฮ้ย โอ้โห เกือบครับ ดูดิรถเขาคันเล็กมากเลย รถเราคันใหญ่ แล้วเรารถบัสไง เออ ไม่น่าถามเลยคุณอะ อะไรของคุณอะ ผมไม่รู้ว่าเสียงคนอื่นเข้าหรือเสียงลมเข้าหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ แต่ผมก็แบบในมือถืออะ เออ ชนแม่งเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ก็รวยอะ เออ ทำไมอะ <laughs> โอ้โห นี่เป็นเมืองอะไรไม่รู้นะครับ อยู่ใน เอ่อ ภูเขานะครับ มีภูเขาแล้วก็มีหิมะตกด้วยนะ ฮูฮูฮู ฮูฮู ขับยากอยู่นะ โอเคครับ เราได้ผ่านวิกฤตหมอกหนามาแล้ว คือถ้าผมปรับภาพสูงอะ มันก็จะภาพสวยกว่านี้อยู่นะทุกคน แต่ว่าผมแบบกลัวภาพแบบมันกระตุกไง ผมเลยไม่ได้ปรับนะครับ โอ้โห ถึงตรงนี้เราก็ต้องชนสิครับ รออะไร <laughs> โอ้โห รถ โอ้โห เฮ้ย รถลอยเลย อ้าว เฮ้ย งี้ก็ได้เหรอวะเนี่ย เออ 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 เออเว้ย <laughs> ไอ้โอ้ไอ้ห่า รถแม่งลอยเลยอะรถอะ ท้ายรถแม่งลอยเลย กูอย่างชอบเลยรถ ไปครับทุกคน let's go let's go เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้เลยนะครับทุกคน ลิงก์เกม เจ้าของช่องอ่ะ อืม เดี๋ยวลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ถ้าใครอยากโหลดนะเวอร์ชันเก่าๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวลบเวอร์ชันนี้ออกแล้วแหละ เดี๋ยวดูก่อน หรือจะลบหรือไม่ลบดูก่อนนะฮะ คือที่ผมไอ้โหลดเนี่ยมันเป็นปี สองพันยี่สิบ ไง แต่นี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมเลยแบบ คือมันมันก็หายากนะ ตัวโปรน่ะ ไม่ได้หาง่ายเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นไง เขียนด้วยความเร็วแสงครับ ไม่ใช่อะไรครับ คนขับ คนขับปวดเยี่ยวฮะ เลยรีบ <laughs> เข้าป่าไม่ได้ครับ เดี๋ยว เอ่อ ผู้โดยสารด่าฮะ <laughs> ถามว่าทำไมไม่เข้าห้องน้ำเลยในนี้ ไม่มีครับ อืม ในเกมไม่มีครับ <laughs> โอ้โห เฮ้ย ลูกค้าหิวข้าวอ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่ให้คุณลูกค้าเขากินข้าว เออ มาขี่ผ่านได้ไงเนี่ย อาเจนอส เอ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวผมจะเรียกตัวเองแทนม่อนลิฟนะครับ ผมไม่เรียกตัวเองว่าม่อนลิฟแล้วเพราะผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ ก็จะตั้งเป็นอาเจนอสหมุนตัว <laughs> ทุกคนอาจจะงงว่าชิ้นนี้ผมได้แต่ใดมา ผมได้มาเพราะว่าผม อยากตั้งครับ เพราะว่าผม ดูอเวนเจอร์ไงมีเจนอสอะไรพวกนี้ผมเลยก็ตั้งเป็นอาเจนอสละกันนะครับ แล้วก็ ยังไงหมุนตัว หมุนตัวนี่ผมแบบให้แบบ ยังไงอะ ที่จริงผมก็อยากตั้งภาษาไทยแหละ แต่ว่า ดูไม่เก๋ไง ภาษาอังกฤษเก๋กว่า เออ <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้นะ ตอนนี้ก็ร้อยเจ็ดสิบแล้วครับ เร็วๆครับ คนขับปวดเยี่ยว เออ เร็วๆเร็วๆเร็ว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 เลี้ยว เลี้ยวนี้ลงสะพานใต้สะพานพุทธครับ ลงใต้สะพานพุทธเลย โอเคแล้วก็เลี้ยวฮะ ไม่นี่ เอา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  เอาเอาเอา เอา เอายัดเป็ดลงไม่ได้ฮะ ชิบหายแล้ว ชิบหายชิบหายชิบหาย ชิบหายแล้ว เอาทำไงอ่ะ เอาทำไงอ่ะเออจบเกมไปเท่านี้แหละไปละ